สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหลพี่ดิว
สวัสดีค่ะชอบ energy มากค่ะ
<laughs> ตัวแม่ตัวมัมมาถึง THE KLINIQUE ทั้งทีวันนี้
ค่ะ
มาเผยเคล็ดลับผิวใสผิวเนียนจับยังไงก็ไม่มีสะดุด มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่ดิว
ใช่ คือจริงๆแล้วอะดิวว่าตอนเนี้ยบางคนเขาจะรู้สึกว่าอยากผิวดีอะต้องไปฉีดผิวหรือทำอะไรเยอะแยะ แต่เขาลืมไปว่าจริงๆการที่เราจะดูผิวดีหรือผิวสว่างใสอะมันอยู่ที่ขนของเราด้วยนะ คือผิวจะดูเนียนไหมจับไปแล้วแบบจะเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงเนื้อนุ่มเนื้อเนียนไหมมันอยู่ที่ขนด้วยไงดังนั้นอะเราก็จะต้องมาเลเซอร์เพื่อไม่ให้เกิดการสะดุดเวลาเราโดนสัมผัสอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าแสดงว่าที่บ้านนี่เขาไม่เคยบ่นเลย
อื ม
เวลาแบบสัมผัสคือเนียนเรียบเลื่อนเปิดแบบนั้น
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเออ
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะ
<laughs>
คือต้องพูดว่า Gentle YAG Remove ตัวเนี้ยค่ะ ปกติเวลาเราเลเซอร์อะก่อนอื่นคือเราจะรู้สึกค่อนข้างเจ็บมาก ตัวเนี้ยไม่เจ็บเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ดิวรู้สึกว่าปกติมันจะต้องมีเจลเหนียวเหนียวอะที่จะต้องมาโปะไปก่อนถูกป่ะแล้วก็ค่อยมาแบบจี้เข้าไปแล้วมันหลาย
เหนอะหนะ อืม
detail มากจนเราเรารู้สึกว่ามันไม่สบายแล้วมันก็เดอะหนะแต่ตัวเนี้ยค่ะ เป็นตัวที่ดิวชอบเพราะว่าเขาช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้วยทำให้ผิวเราอะค่ะ เนียนเรียบยิ่งขึ้นด้วยไม่ไม่รู้สึกว่าแบบมันแค่กำจัดขนอย่างเดียว แต่ทำให้เซลล์ของผิวหนังเราอะมันเสริมสร้างคอลลาเจนขึ้นมา แล้วทำให้ผิวเราอะเรียบขึ้นเนียนขึ้นประมาณนั้น
นี่ของแท้ทำจริงอะไรจริงรู้ข้อมูลลึกมาก
ใช่
เห็นไหมคือหลายๆคนอาจจะยังแบบเข้าใจผิดอยู่นะว่ามากำจัดขนจะได้แค่ขนอย่างเดียวแต่จริงๆเนาะใช่
ไม่ใช่แล้วยุคสมัยนี้เนาะ คือมันก็ไม่ได้แบบเป็นโบราณอะไรกันขนาดนั้น ตอนนี้คือเขาก็ทำได้เยอะขึ้น แล้วก็เทคนิคของเครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องที่นำเข้าจากอเมริกา ดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องแท้ ผลตอบรับก็คือเราก็จะได้การตอบรับจากแบบอย่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ก็คือผลลัพธ์ดีจึ้งแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณหมอพร้อมยังครับ
พร้อมค่
มา
เรียบร้อยอ่ะลุยกันเลย
ะพร้อมค่ะ
เดี๋ยววันนี้ area ที่เราที่คุณดิวอริสราจะทำนะ จะเป็น area ที่สาวๆ บอกว่า
กระจกข้างหน้า
ชอบทำมากที่สุดก็คือรักแร้นั่นเอง
เลยนะคะ
ใช
นะครับ
่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมันเคยมีข่าวคุณดิวที่บอกว่าคุณดิวอะ retouch รักแร้วันนี้โชว์ให้ดูกันไปเลยว่าเรียบเนียนของแท้ไม่ต้อง retouch ทุกคน นี่ให้ดูกันไปเลยฮะ เสียงดังนิดนึงนะ เพราะเราอาจจะต้องมีการใช้ไคลโอเจนในการเป่านะครับ นี่โหแทบไม่มีขนเลย
เนียนมาก
เนียนมากทุกคน ดูฮะ
เนียนกว่าหน้าแอดมินอีกเอาไง
จริง
ไหวไหมคะ
ก็จริง เนียนกว่าหน้าแอดมินทั้งออฟฟิศเลยอันเนี้ย
แรง
ให้โดนให้หมด
คือ ตอนนี้ถ้าอธิษฐานบอกว่าชาติหน้าอยากเกิดเป็นรักแร้พี่ดิวค่ะ
โอ้โหเวอร์ไป
เลย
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 ไม่ไหวแล้วครีมอะไรก็คือยังสู้ตัว แม่ไม่ได้
จริงนี่แหละครับ ต้องถามพี่ดิวว่าทำมาบ่อยขนาดไหนอะฮะ
ก็ทำเรื่อยๆนะ คือหมายความว่าพอ คือตอนนี้ดิวว่าดิวทำจนขนาดที่ดิวรู้สึกว่าขนเราอ่ะมันขึ้นมาเป็นขนอ่อนๆแล้ว ไม่ได้แบบขึ้นมาเป็นเส้นแข็งเหมือนเดิมแล้ว แล้วความแปลกก็คือสีขนของเราอ่ะมันไม่ใช่สีเข้มอีกต่อไปแล้วอย่างเงี้ยใช่
อืม
ทำมาทำมาสักพักหนึ่งแล้วทำมาเรื่อยๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดิวว่าเราต้องหัด ทำแบบสม่ำเสมออ่ะนึกออกปะมันแบบจะมาทำแล้วทิ้งไปไม่ได้
คือต้องมีวินัยในการทำใช่ไหมฮะอ่านี่เห็นไหมทุกคนหลายๆคนมารู้สึกแบบอุ้ยท้อจังเลยทำแล้วมันต้องแบบมาทำเป็นประจำทุกเดือนอดทนสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะรู้ได้เลยว่า
ใช่ใช่ใช่ คุยดีว่าไม่เกินสิบครั้งอ่ะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ต้องมาขนาดนั้นแล้วอ่ะเข้าใจว่าแบบหลังจากนั้นก็แบบเสร็จแล้วฮะหลังจากนั้นก็แบบว่า <laughs> ก็แค่แบบสองสามเดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคก็ได้แล้ว
อืม นี่ฮะทุกคน
เนี่ยเสร็จไปแล้วอ่ะเห็นป่ะข้างหนึ่งชิลมากอ่ะไวมากแล้วก็แบบไม่ได้มีแบบความกระตุกหรือแบบความเจ็บใดๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ไวมากชิลมาก อืม
ใช่
แล้วคือทั้งไร้ขนแล้วแถมขาวอีกอ่ะใช
นี่ โอ้โห
่
เรียกได้ว่าคุณดิวเนี่ยเป็นคนเลยที่ต้องบอกว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมในเรื่องของการดูแลตัวเองในเรื่องของการรักตัวเองนะทุกคน
ใช่
เพราะว่าคุณดิวบอกว่าเกิดมาเนี่ยเพื่อดูแลตัวเองโดยเฉพาะเลย นี่
ไม่หรอกคือเราว่าเราเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายอ่ะการที่ <laughs> การที่เราจะดูแลตัวเองมันก็จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองนึกออกปะดังนั้นเวลาที่แบบเราดูแลยันขนของเราเวลาเรายกแขนเสื้อ
ครับ
เวลาเราแบบยกแขนเวลาเราใส่เสื้อแขนกุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นอุปสรรคให้เราแบบไม่ self เวลาที่เราจะทำอะไรไงอืมดิว่ามันดีแล้วแบบบางครั้งเราก็แชร์ประสบการณ์แบบเราเคยเจอคนที่แบบสวยมากเลยนะ
อ่า
แต่แบบยกแขนแล้วแบบ
ปึ้ง
เออเราก็ตกใจอ่ะเข้าใจว่าแบบดูว่ารายละเอียดตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราเราหยุดดูแลไม่ได้หรอก
อืมนี่เห็นไหมเรียกได้ว่าที่ THE KLINIQUE ของเรานะครับมีดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการปรับรูปหน้าเรื่องของการ lifting ต่างๆนะครับมีหมดเลยแล้วตัวนี้ขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์หนักๆเลยเพราะว่านี่คือเครื่องแท้จากสหรัฐอเมริกาผ่านการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ แล้วนะครับว่าปลอดภัยได้ผลลัพธ์จริงๆนะเรียบร้อยพี่ดิว
ร้อยค่ะ เย้เสร็จแล้ว
พี่ดิวดูไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนยิงมันไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไปได้ ชิลมากใช่ ใช่เครื่องเครื่องแท้ก็จะไม่เจ็บแบบนี้ละค่ะไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นก็มันเราก็ทำเรื่อยๆไงเราด้วยเครื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่
ครับ
ต้องบอกว่ามันไม่ได้เหมือนเครื่องรุ่นเก่าๆแล้วว่าต้องทาเจลให้เหนอะๆไปแล้วก็เอาเลเซอร์มาประกบแล้วก็ค่อยให้แสงลงไปคือตอนนี้มันก็กระจายไปทั่วแล้วอะ
ใช่
จริงถามคุณหมอ
คุยกับคุณหมอไหม
คุณหมอนิดนึงคุณหมอครับขอขอ
ดีกว่า
จ้ะ
กราบ อนุญาตนะฮะสอบถามนิดนึง
เกิน
จ้ะ
ระหว่างคือตอนนี้ในท้องตลาดก็จะมีเครื่องที่ต้องใช้เจลเนาะกับเครื่องนี้ที่เป็นในเรื่องของ
ค่ะ
Gentle YAG Remove อะครับ
อืม
มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ และผลลัพธ์มันสู้กันได้ไหมฮะ
คือนอกเหนือจากความง่ายใช่ไหมเวลาปาดเจลมันก็จะมีความยุ่งยากมีต้องทำความสะอาดต้องเช็ดอะไรนั้นก็เรื่องหนึ่งใช่อีกเรื่องหนึ่งคือความเสถียรของพลังงาน
ครับ
ก็คือว่าถ้ามันไม่ต้องผ่านเจลอะไรลงไปเนี่ยพลังงานมันจะมีความเสถียรแล้วก็สามารถจับกับเม็ดสีของเส้นขนที่อยู่ใต้ผิวได้อย่างแม่นยำนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า
อืม
เครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะสามารถเก่งในเรื่องของขนอ่อนๆ
อืม
แต่ไม่ใช่ผมงอกนะ
อ่า
เออถ้างอกมันก็จะไม่มีพวกแบบเม็ดสีหรือเมลานินใช่มันก็จะไม่สามารถกำจัดได้ละแต่ถ้าเป็นขนที่ยังมีสีดำต่อแม้จะอ่อนลงแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเทคโนโลยีใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถกำจัดได้ก็คือยังหลุดได้อยู่เรื่อยๆเลย
เมลานิน อื
ใช่ค่ะ
ม กำจัดขนได้ทุกไซส์ทุกสีผิว
อ่า ใช่ ใช่
ใช่
โอ้โหสุดยอดอ่ะอยากให้พี่ดิวฝากอะไรถึงเหล่าผู้ติดตามของ The Klinique แล้วก็ผู้ติดตามของคุณดิวอริสราหน่อยเผื่อใครที่แบบรู้สึกว่ามีปัญหาขนเหลือเกินผิวไม่เรียบเนียนอยากเรียบเนียนเหมือนคุณแม่บ้าง
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเครื่องเนี้ยไม่ได้ทำได้แค่ underarm อย่างเดียวนะคือเขาก็ดูแลทุกๆจุดแม้กระทั่งจุดซ่อนเร้นหรืออะไรใดๆคือเขาก็ดูแลทุกคนได้ดังนั้นเนี่ยสาวๆคนไหนที่เป็นคนดูแลตัวเองหรือแม้กระทั่งหนุ่มๆคนไหนที่อยากดูแลตัวเองแบบลงลึกจริงๆอ่ะบางคนก็คือจะแบบมีขนตรงนิ้วด้วยนึกออกปะใส่แหวนไปก็ไม่สวยอย่างเงี้ยดิวว่าเราก็มาเลเซอร์ได้แต่ของดิวดิวไม่มีขนตรงนิ้วอยู่แล้วก็แบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูค่ะว่าจุดไหนเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าขนเราเยอะเรารู้สึกไม่มั่นใจอยากเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็ลองมาใช้เครื่องนี้ได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องที่แบบทันสมัยมากแล้วก็ไม่เจ็บด้วยแล้วค่อนข้างไวด้วยไวปะล่ะ
ครับ เออ อืมไวจริงคุณดิว
ไวจริงแป๊บเดียวเองค่ะ
เมื่อกี้เรานับเวลากันเนี่ยไม่ถึงสองหรือสามนาทีเลยคือเสร็จแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาทาเจลที่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับ
ใช่เนี่ยเสร็จเราก็กลับบ้านได้เลยอะไรเงี้ยปกติก็ต้องแบบเช็ดเจลถูกป่ะแล้วก็นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยใช่
อืม กลับบ้านไปยังเหนียวอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ยังเหนียวติดอยู่เลยอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณดิวอริสราด้วยนะครับที่มาให้เขาเรียกให้ข้อมูลให้ความรู้เนาะแล้วก็เป็นการมอบประสบการณ์มอบเคล็ดลับให้กับคนดูของเรานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีครั
บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
บ
แต่เราแอดมินเหงื่อแตกทำไม